สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะ เราจะมาแกะพัสดุนะคะ เป็น EP ที่2แล้วนะ ไม่ได้ทำมานานมากๆนะคะนี้เป็นของที่สั่งนะก็นะคะ จากร้านนี้เลยค่ะมาดามแซบเวอร์นะคะ นี่นะมาดามแซบเวอร์ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวกล่องจะมีรายละเอียดแบบนี้นะคะของร้าน ก็ฝากไปซื้อกันด้วยนะคะ เป็นร้านพี่สาวของเพื่อนแม่เรานะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นชื่อนะคะ จะเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เปิดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาดูกันเลย เราก็รู้แล้วแหละว่าสั่งอะไรมา เพราะเป็นคนสั่งก็จะมีเป็นกระดาษ อันนี้นะคะจะเป็นป้ายร้านนะคะ ก็สบู่มาดามนะคะ ฝากไปดูกันด้วยนะ จะมีเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ไลน์ Facebook แล้วก็อันนี้เราไม่รู้เขาเรียกอะไร เดี๋ยวจะทิ้งไว้ละกันเนาะ อันนี้เป็นตัวสบู่นะคะ สบู่มาดามแซบเวอร์นะ กล่องก็ละ150 บาทนะคะ สามารถสั่งได้นะ ไม่ได้สั่งที่เรานะคะ ก็สั่งที่พี่คนนี้เลยนะคะ สบู่มาดามแซบเวอร์นี่ อันนี้เป็นจากเพื่อนแม่เรานะคะ นะ พี่สาวเพื่อนแม่เราเปิดขายก็เลยสั่งมาลองใช้นะคะ ก็ร้านนี้ส่งจริงแน่นอนนะคะ ก็โอเคนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ